สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ก็เดินทางมาถึง การทำโปรแกรมในช่วงท้ายๆนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการฉีดสารละลาย อี สอง ครับ หนึ่ง ซีซี เข้ากล้ามเนื้อขาหลัง วันที่ตอนนี้เป็นยกตัวอย่างมาได้ครับ ก็จะเป็นการฉีดตัวสุดท้ายนะครับ แล้วก็หลังจากฉีด อี สอง วันนี้ไปเนาะ ก็นับตั้งแต่อย่างผมทำช่วงเก้าโมง ก็นับไปเลย นับไปสามสี่ชั่วโมงก็คือวันถัดไป วันถัดไปเนี่ย งัวก็จะเริ่ม งัวบางตัวก็จะเริ่มแสดงอาการเป็นสัด ก่อนสามสี่ถึงสามสิบหกชั่วโมงครับนะครับ หากพบการเป็นสัดก็ทำการผสมเทียมได้เลย นี่ อันนี้แต่ว่าผมจะลองใช้การผสมจริงดูก่อน ถ้าผสมจริงรอบนี้ติดมันก็จะกลับสัดตามรอบครับ อันนี้เคยทำอยู่ หลังจากรอบนี้มาติดก็นับไปแหมสามวันมันก็จะกลับสัด อันนี้คือผสมรอบรอบแรกมาติดก็ซ้ำในรอบที่สอง ถ้ารอบสองมาติดก็ซ้ำไปเรื่อยๆครับ <coughs> นี่ครับ อี สอง เวลาฉีดนี่ต้องดูขวดดีๆครับ <laughs> มีอยู่สามขวดนะ จะไปหลงครับ <laughs> มันมีอยู่สามขวด วันแรกฉีด พี ซี อี สอง นะ นี่ครับ พี ซี อี สอง ข้างที่สองฉีด พี จี ข้างที่สามฉีด ฉีดแค่ อี สอง ครับ นี่ มันมีแค่ อี สอง ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่ามันจะเป็นไปอย่างที่คิดไว้ก่อนเนาะสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับผม วันนี้ผมก็ทำขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ก็คือฉีดตัวสารละลายหรือว่าชุดเหนี่ยวนำเนาะ P-sync ตัวสุดท้ายละ ฉีด อี สอง ไป นับจากวันนี้ตอนเก้าโมงไปครับ จนถึงวันพุธ ช่วงเจ้าไปถึงช่วงบ่าย จะเป็นเวลาในการผสมครับ ดูว่ามันจะเป็นสัดก่อน แต่จิ้มมันบวมขึ้นอยู่ แต่มันดูบ่ค่อยออกแล้วครับ เพราะว่ามันผอมด้วยแล้วก็มันตัวน้อย แล้วตัวปูยัง ยังกินหญ้าปกติอยู่ แต่ว่าเลือกนักครับมันนี่ โอ้คนเฒ่าพ่นยาอะไรอย่างนี้ เลือกนักขนาด งัวน้อยนี่มันไม่ได้กินหญ้าก่อน มันเด็ดใบไผ่เลี้ยง ตัวมันจะได้เรื่องก่อน เลือกนัก มันงุนก็นัก ว่าจะสูบน้ำเข้าต้งครับ สูบน้ำหดหญ้า เลือกสารพัดเลือกเลย <coughs> ก็ตามหลัง เลือกตัวน้อยๆลายๆครับ ถ้าพ่นยานี่มันจะ เวลามันมาเกาะเนาะมันก็จะโดนยาแล้วงัวไล่ก็จะบินหนีมันก็จะโดนยา เสร็จแล้วมันก็จะบินมาเกาะตามหมู่ต้นไม้นี่ตายครับ หมดเหลือ เดี๋ยววันพุธครับ รู้เรื่อง เดี๋ยวจะได้เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูครับ ว่ามันจะเป็นสัดแต่ก็ เลือกตอมมันกับอะไรนะห่างกันยาวแต่ อะไรเลือก ปล่อยมันเล็มไปก่อน อยู่ข้างนอกเหมือนบ่ใครได้แล้วครับเดี๋ยว ถ้าปล่อยเลือกครบ เกินเดี๋ยวก็จะป่วยแฮม เพราะมันมีแม่เลี้ยงลูกแม่ผอมๆมีสองแม่ครับ ก็จะล้อมตรงไว้เป็นล็อกเป็นล็อกครับแล้วก็สูบน้ำหด หญ้ามันจะใหญ่อยู่แต่ว่ามันขาดน้ำ มันบ่มีน้ำฝนเลย ฝนมันตกครับ ถ้าที่ไหนฝนตกใส่นี่ถือว่าดวงดีเลย ปล่อยมันเล็มไปก่อนครับ ช่วงนี้ หญ้าสดมันเขียม นี่ก็ตัดต้นพงต้นไผ่ให้กินห้อง สลับกับหญ้าเนเปียครับตามห้องเมือง หญ้าเนเปียหญ้าแขม ให้มันมีหญ้าสดกินครับ พยายามรักษา สภาพร่างกายก่อน บ่ให้มันผอมจนเกินไปครับเพราะว่าถ้ากินแต่เพียงแห้งนี่มีโอกาสครับ ผอมเร็วครับ แล้วก็สารอาหารมันได้บ่ครบนะ ปุ่นตัวนั้นลงห้วยปุ่น มาละ ข้ามไปกินใบไผ่ไปกินน้ำกินหยังของมัน ตัวในตัวสูงก็จะได้เปรียบหน่อยครับงัวตัวสูงนะ อืมถึงว่า มันครบตัว มันจังเป็นแผล หินครบอย่างครบมันแล้วมันคันเนาะ มันครบนี่ งัวตัวอื่นมันเป็นอย่างนะ เลือกก็จูสะดืองัว นอกยางมันบ่กินอ่ะ เทคนิค จึ๊บ เรียบร้อย กินได้จักแตน ตอนเปิ้นมาเป็นสัตว์นี่ ดูจะโกม เดี๋ยวดูมันผูก หูเรื่อง มันมาโกมก่อน <laughs> คุณขายมั้ มันมาขึ้นกัน ผูกจัดการเลยเด้อ ถ้างัวแม่มันเป็นสัตว์งัวปูมันก็จะหูอยู่ขอกใกล้กัน ช่วงทำมาแรกๆนี่ มันก็เหมือนจะหูอยู่ ต้องพรผูกครับ ผูกก็ถ้ามัน จะขึ้นช่วงเจ้าก็ให้มันขึ้นครับ ขึ้นดัก เจ้าแรงเลย เพราะว่าคราวที่แล้วผสมเทียมมันผสมแค่ตอนแลง ไอ้ไอ้ไอ้ ผสมแค่ตอนแลงแล้วมัน บ่ติด ตอนที่ทำ P-sync คราวก่อน เมื่อปีสองปีแล้วครับ บางคนเพิ่นก็ว่า เวลาทำแล้วผสมครั้งแรกมักจะบ่ติดครับ อันนี้ ก็บ่รู้นะ ผมก็ยังบ่เคยทำแบบจริงๆจังครับ เพราะว่างัวแม่มันน้อย มีอยู่ตัวสองตัวครับ แต่ว่าถ้าใครมีนักๆนี่อยากจะปรับปรุง แม่พันธุ์ตัวเก่าเนี่ย อยากจะได้ใส่ น้ำเจือดีๆผสมเทียมอย่างไป ถ้ารอกลับสัดมันก็อาจจะจ้าครับบางตัวนะ เลือกครบ นี่ครับ ช่วงนี้จะเป็นเลือกประมาณนี้ ตัวแบบนี้แหละ จะนักครับช่วงนี้ พอช่วงมีนาเมษามันก็ จะโดนยาโดนอย่างก็จะหายไป ตายกันไป ช่วงนี้มันจะเป็นจะอี้นัก แต่ว่าเลือกตัวใหญ่ๆสีมนๆนั่น มันจะมีตลอดปีครับ แต่เลือกน้อยๆมันนี่มันจะมาเป็นช่วงเป็นช่วงไป มันจะบ่มีตลอดปี ก็ไม่มั่งเนาะมันบ่ไหล แต่ถ้าว่า จะคอยไล่แต่เลือกนี่มันก็บ่ได้กินหยังนะครับ มันนัก อืม ตอนนี้ก็ น่าจะใกล้นะครับ ใกล้มาหลายหลายเดือนแล้วเนาะ ใกล้จะได้ผสมแล้ว มีอาการ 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 เลือกครบมันไม่ชอบ เอาละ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 เล่นตัวบ่ได้เล่นตัวบ่ได้ บางคนเพิ่นก็ว่า เวลางัวจะเป็นสัดเนี่ยมันจะชอบตื้อเจ้าของก็บ่ฮู้นะ จิ้มมันก็ปกติอยู่ครับ อายุมันหนักแล้วนะ แต่ว่ามันตัวใหญ่อยู่ ยังบ่ตึกเตอ ปล่อยมันใหญ่ไปก่อน มันต้องไปฟังครับ เพราะว่าโครงสร้างของงัวแต่ละตัวมันบ่เหมือนกัน สายเลือดมันบ่เหมือนกัน เป็นสัตว์เจ้ามันก็ดีครับ มันปันได้ผสม แต่ว่าไอ้พวกตัวใหญ่ๆแล้วก็เป็นสัตว์จ้าเนี่ย มันก็ได้เปรียบตรงที่ว่ามันให้ลูกงามครับ ลูกมันงาม หุ่นดี โครงสร้างดี มันก็อยู่ที่คนเลี้ยงครับ ชอบแบบไหน บางคนก็ชอบเลี้ยงงัวเมืองครับ เพราะว่ามันดูแลน้อย อยู่ดีๆ <laughs> อันนี้ผมใช้ยาทาเข่านะ มันเลยเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้ตัวแรกของคอก บ่ได้คุดเข่าครับ ใช้ยาทา <laughs> อันนี้เหมือนเป็นต่อเข่ามันเอาไว้อยู่ บ่ค่อยงามปานใดครับ ใช้ยาทานี่ เพราะผมทาบ่จางบ่ มันค่อยออกไปตั้งนอก อายุไล่เลี่ยกับแม่นายครับ ที่เลี้ยงลูกน้อยนี่ แม่นายลูกเกิดละ มันยังไม่ได้ผสมแต่นะ แต่ว่าตัวใหญ่กว่ากันเยอะครับ เหมือนแม่ฝ้ายเนาะ แม่ฝ้ายมาที่หลังครับ เป็นสัตว์ก่อน พอมันตัวน้อย ควายก็เหมือนกันนะ อันของเขา เวลาควายตัวใหญ่ๆเนี่ย เจื้อใหญ่ๆ สองปีสามปีครับ ถึงจะเป็นสัตว์ โครงสร้างมันใหญ่ครับ ต้องใช้เวลา เอาละครับ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวมาลุ้นกันวันพุธครับ ว่ามันจะกลับสัตว์ก่อน แล้วก็จะให้ตัวนี้ได้ขึ้นครับ จริงๆควรจะผสมเทียมนะ ควรจะผสมเทียมแล้วก็ มันจะได้พัฒนาเนาะ พัฒนาลูก แต่ว่าผมอยากจะดูลูกตัวนี้ก่อน ว่าลูกมันน่ะ หน้าตาออกมาประมาณไหน พอจะเก็บไปเป็นปอพันธุ์ได้ก็อย่างประมาณนี้นะ ลองดูครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้กันครับ รอติดตามพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ